สวัสดีครับอยู่กับลุงโทนี่ครับวันนี้อยู่กันแบบพอเพียงนะฮะไร่พอเพียงของเราลุงโทนี่ฟาร์มครับและวันนี้จะมาอัปเดตนะครับช่วงโควิดแบบนี้นะฮะว่าเอ๊ะลุงโทนี่ทำอะไรอยู่บ้างนะฮะระหว่างนี้มองไปรอบนอกครับเป็นไงบ้างครับกระท่อมผมนะฮะ กระท่อมปลายนาครับนี่แหละฮะแบบบรรยากาศนั่งชิลและตอนนี้นะฮะกำลังจะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาคือด้วยความที่ลุงที่เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งครับก็เลยผุดไอเดียขึ้นมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือดำน้ำและร้านกาแฟนะฮะ ด้านหน้าเราครับนี่กำลังก่อสร้างเลยนะฮะส่วนนี้นะครับเราก็จะทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือดำน้ำนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือดำน้ำด้านหลังก็จะเป็นร้านกาแฟ ส่วนด้านนี้นะฮะเลยมาอีกหน่อยก็จะเป็นร้านอาหารป่านะฮะร้านอาหารป่าร้านส้มตำต่างๆนะครับอ่าตอนนี้ช่างเราก็กำลังขมักเขม้นในการทำงานอยู่นะฮะ ด้านนี้นะครับเราก็จะเป็นครัวของร้านอาหารจะมีร้านอาหารป่านะครับเป็นร้านอาหารป่าเป็นร้านอาหารอีสานนะครับและก็ร้านก๋วยเตี๋ยวและ ที่สำคัญเลยครับเราจะมี PR สวยๆเลยนะฮะมาเสิร์ฟกาแฟด้านนี้ครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวเพชรบูรณ์หมดโควิดนะฮะ ต้องมาหาลุงโทนี่เดี๋ยวจะให้ PR แบบ ขึงให้นะครับอ่าด้านนี้เราจะเป็น outdoor นะฮะก็จะมีเตาปิ้งย่างต่างๆนะครับแล้วก็ข้างในนี้นะฮะนี่ฮะด้านนี้นะครับเราก็จะทำเป็นร้านกาแฟทั้งหมดโดยสไตล์ตกแต่งของร้านกาแฟเรานะฮะจะเป็นหลุยทั้งหมดนะฮะจะเป็นสีทองทั้งหมดเลยและอัปเดตอีกนะครับตรงนี้จะทำเป็นบ่อปลาช่อนอเมซอนเอาไว้ให้คนให้อาหารปลาแล้วก็ทำเป็น step ขึ้นและก็ทำเป็นระเบียงสามารถนั่งทานกาแฟได้ด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นบ่อปลาครับอันนี้เป็นบ่อปลาเกล็ดพวกปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิม นะฮะด้านนี้นะฮะต่อมานะครับด้านนี้จะเป็นบ่อปลาหมอปลาหมอชุมพรและนี่บ่อนี้นะฮะเป็นบ่อปลาช่อนปลาช่อนนาลุงโทนี่ปลูกอะไรบ้างครับนี่ฮะ กำลังเพิ่งจะมาปลูกครับอันนี้ต้นน้อยหนาครับและทางนี้ก็จะเป็นบ่อปลาหมอชุมพรอยู่ข้างหลังร้านกาแฟสิ่งนี้อีกนะครับนี่คือ ก็เอาต้นกล้วยมาปลูกต้นกล้วยก็กำลังงามแล้วคุณนายตื่นสายที่นี่สวยมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่งทานก๋วยเตี๋ยวได้นะฮะนั่งทานก๋วยเตี๋ยวได้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นห้อง YouTube นะครับทางด้านนี้นะครับก็เราก็จะเป็นห้องน้ำนะครับอันนี้รปภครับนี่เรามีรปภประจำฟาร์มนะครับอ่านี่นะฮะอันนี้จะเป็นอาหารพนักงานครับนะฮะเราจะไปแมคโครครั้งหนึ่งเราก็จะซื้อมาทีเยอะๆเลยนะฮะแล้วก็เอามา packing เป็นแพ็คๆไว้แล้วก็เอามาแช่ไว้พนักงานจะทำอะไรกินก็มาเอาจากที่นี่ได้ตัวนี้จะเป็นบ่อกบนะฮะอ่าเอาอาหารมาหน่อยครับ พวกต้นมะละกอข่าตะไคร้อะไรพวกนี้นะฮะเราก็ปลูกเองนะฮะปลูกกินเองนะฮะอันนี้ก็ปลูกฟักทองไว้ดูนะฮะฟักทองกำลังออกลูกเต็มเลยเห็นไหมฮะ ฟักทองกำลังออกลูกเต็มเลยครับนี่นะฮะ นี่นะฮะนี่ฟักทองกำลังออกลูกเต็มเลยนะฮะ อันนี้นะฮะ ถ้าบ้านไหนไฟดับนะครับให้มาฟาร์มลุงโทนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับนี่ฮะ คุณจะได้เห็นหุ่งครับ
คุณจะได้เห็นหงส์ครับ
บักฮุงครับบักฮุงเตี้ยครับบักฮุงเตี้ยครับ นะมะละกอเตี้ยนะครับถ้าด้านโน้นก็จะเป็นฟาร์มบัวนะครับด้านโน้นก็จะเป็นฟาร์มบัว อันนี้เราก็จะปลูกผักเห็นไหมฮะนี่ดูนะครับอันนี้สะระแหน่นะครับ อันนี้สะระแหน่กำลังงามครับ สะระแหน่อันนี้ต้นมะละกอ นะฮะต้นมะละกอนะฮะนี่ฮะ เผื่อจะแคร์เราบ้าง ต้นแคร์ครับ ดอกแคร์กำลังงามต้นต้นกำลังงามเลยนะฮะนี่เราก็ปลูกพืชทุกชนิดที่อยู่ที่นี่นะฮะมันจะเป็นพืชที่กินได้อะครับอืมนะฮะ ที่นี่เราจะเลี้ยงปลาหลายอย่างครับเลี้ยงปลาเนี่ยลุงโทนี่ไม่ได้เลี้ยงเพื่อแบบสูบแล้วเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยไม่ครับเลี้ยงไว้กินถ้ามันโตเราก็เอามากินเอามาทำอาหารได้อะนะครับอืม ด้านนี้จะเป็นด้านหน้าฟาร์มนะครับด้านนี้จะเป็นด้านหน้าฟาร์มนะครับ อันนี้มีปลาบึกปลา หลายปลาเลยครับนี่ฮะเดี๋ยวนะฮะคอยดู มีปลาบึกปลาตะเพียนปลานิลนะครับ มีปลาบึกปลาตะเพียนปลานิลแล้วก็พวกปลาเกล็ดแล้วก็ปลาปลากรายนะฮะ ปลาบึกนี่ประมาณสองร้อยห้าสิบตัวครับบ่อนี้ คือถ้าโตมาน่าจะโตมากอะ อาหาร เราก็จะให้ทุกวันหรืออาจจะเว้นวันนะครับ ทุกวันหรืออาจจะเว้นวันเดี๋ยวลุงที่จะพาไปอีกฝั่งหนึ่งครับไปฝั่งควายเผือกและก็ฝั่งวัว นะฮะแล้วก็หมูป่าครับเดี๋ยวลุงนี่พาไปครับไปตามมาครับ นี่ก็คือด้านหน้าฟาร์มนะฮะมันก็จะมองไปเห็นร้านที่กำลังก่อสร้างนะครับแล้วก็ซุ้มต่างๆเนี่ยตรงข้างล่างพื้นเราจะใช้หญ้าเทียมปูคือมันมีเลี้ยงปลาทุกบ่อครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้นิดนึงครับกบเขียดโอ้โหเยอะมากครับที่นี่ถ้าเกิดว่าฝนตกนะฮะเสียงแบบมันจะร้องระงมเลยบ่อนี้เลี้ยงปลาไหลครับบ่อนี้ แล้วก็มีปลาแรดปลาแรดครับบ่อนี้ปลาแรดครับแล้วก็ปลาไหลปลาไหลก็ปล่อยลงไปเลยครับน่าจะจับยากครับถ้าเกิดว่าจะกินก็คงแบบจกหาเลยละครับทีนี้นะฮะ อันนี้คือด้านหน้าฟาร์มนะครับด้านนี้คือด้านหน้าฟาร์มนะฮะ ก็ยังไม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเททางคอนกรีตทั้งหมดเลยนะฮะเราจะเททางคอนกรีตทั้งหมดส่วนหน้านี้ก็จะเป็นน้ำตั้งแต่ตรงโน้นด้านโน้นนะครับน้ำคลองน้ำมาคลองน้ำมาคลองน้ำมาแล้วก็มาด้านนี้เลยนะฮะ คลองน้ำมาด้านนี้ไปอ้อมไปเลยครับคือด้วยความที่ลุงที่ชอบ ชอบอยู่กับน้ำนะฮะชอบอยู่กับน้ำนะเดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งด้านโน้นนะครับนี่นี่คือด้านหน้าครับแล้วก็เดี๋ยวก็กำลังปรับปรุงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้มันโควิด พอช่วงนี้โควิดแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เราก็ มาปรับปรุงฟาร์มเรานะฮะอ่าด้านนี้นะครับถ้าเข้ามาปุ๊บด้านนี้อันนี้จะเลี้ยงปลาทับทิมครับ จะเป็นปลาทับทิมนะฮะ อืม และด้านนี้นะครับก็จะเป็นปลาดุกเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเติมน้ำครับด้านนี้นะครับ ปลาดุกอยู่ที่นี่ประมาณ ประมาณ สามพัน ตัวครับ ตามมาครับ ไปอีกด้านนี้ก็จะเป็นอีกอีกชุดหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นอีกคลองหนึ่งนะฮะเป็นคลองปลาดุกเหมือนกันนะฮะด้านนี้ที่ขุดใหม่เนี่ยนะฮะ อันนี้ที่ขุดใหม่เนี่ยนะฮะดูนะฮะ เราปลูกอ้อยครับนะฮะเราปลูกอ้อยเดี๋ยวเราจะปลูกอ้อยยาวเป็นแถวเลยเราจะใช้วิธีการว่านะฮะร้านอาหารเราทั้งหมดนะฮะเราจะไม่ซื้อน้ำตาลเราจะใช้อ้อยคั้นน้ำและเอามาเคี่ยวแล้วก็ทำเป็นน้ำเชื่อมไว้เราจะใช้น้ำอ้อยเราเองครับเราจะไม่ซื้อน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับร้านกาแฟเราก็จะใช้น้ำอ้อยครับทำกาแฟนะฮะ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะอันนี้กำลังทำแปลงปลูกข้าวครับก็คือหน้าตลกครับกำลังทำเล่นๆไปเรื่อยครับนะฮะด้านนี้เราก็จะเลี้ยงปลาไหลครับแล้วก็ปลูกข้าวแล้วก็ข้างบนนะฮะส่วนบนด้านโน้นนะฮะเราก็จะอ่าเลี้ยงหอยขมเลี้ยงปูนา นะฮะเลี้ยงแล้วครับมีบางส่วนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นกิจจลักษณะเพราะว่ายังไม่ได้ทำหลังคาเดี๋ยวเราจะทำหลังคาสวมเข้ามาภายใน สองสาม เดือนนี้ก็น่าจะเสร็จครับเลี้ยงกบเลี้ยงหอยขมเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะที่ขาดไม่ได้ครับนำเสนอเลยครับนี่ฮะ ควายเผือกครับ ควายเผือกของเราอยู่ตรงนี้คลอดลูกออกมาแล้วครับตอนนี้สามสิบละฝูงนี้เท่าไหร่เกือบสี่ล้านครับอันนี้เราก็ปลูกมันที่เราปลูกมันเพราะอะไรปลูกมันเพราะว่าเราต้องการหัวเอามาเลี้ยงหนู เลี้ยงหนูพุกด้วยนะครับหนูพุกอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ด้านนี้จะเป็นหมูป่าครับทางนี้จะเป็นหมูป่านะครับแล้วก็นี่นะฮะ หมูป่าที่เรากำลังเลี้ยงแล้วก็เพาะพันธุ์นะฮะด้านนี้ก็จะเป็นคอกเล็กคอกน้อยนะฮะด้านนี้นะฮะ ด้านนี้จะเป็นคอกเล็กคอกน้อยเอาไว้เวลาเขาคลอดเราก็จะเอามาไว้ทำคอกด้านทำคลอดด้านนี้เวลานั้นนะฮะเราก็จะเปิดคอกตรงนี้นะฮะมันก็จะคอนเน็กกันไปหมดเลยข้างหลังเห็นไหมครับเราปลูกอ้อยยาวเลยอ้อยพันธุ์สุพอ้อยสุพรรณบุรีครับเป็นอ้อยคั้นน้ำนะฮะควายเผือกเราจะอยู่ตรงนี้ครับเวลาเขาร้อนนะครับเขาก็จะลงบ่อมีปักให้นอนนะฮะ ก็มันก็จะอ้วนครับนี่ควายเผือกที่นี่อ้วนมากนะฮะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆเลย เชื่องเชื่องทุกตัวครับนะฮะ ไม่มีตัวไหนชนนะฮะควายที่นี่ไม่มีตัวไหนชนเชื่องทุกตัวนะนี่ดูครับสวยมากแล้วก็คอเต็มทุกตัวอ้วนทุกตัวครับ กินจนไม่อยากกินแล้วอ่ะแล้วก็นี่ครับด้านนี้นะฮะเราก็จะทำเป็นฟาร์มไก่นะฮะเป็นไก่บ้าน ด้านนี้นะฮะที่กำลังสร้างกำลังขึ้นเสาเห็นไหมฮะเราจะทำเป็นคอกเป็ด เป็ดอะไรเป็ดเทศครับเราจะขายไข่เป็ดเทศเห็นด้านนี้นะฮะเราจะปลูกอ้อยไปหมดเลยเห็นไหมฮะ ทุกด้านทุกส่วนด้านนี้เห็นไหมฮะเราปลูกอ้อยไปหมดเลยครับเห็นไหมฮะอันนี้หนองนี้สำหรับควายนอนครับคือชีวิตไม่ต้องอะไรมากแล้วครับณเวลานี้คือแบบตกเย็นมามานั่งดูควายนอนเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีความสุขแล้ว ทุกคนเราอะนะครับทุกคนถ้าต้องการความสุขมันหาได้ไม่ยากครับมันอยู่ที่เรารู้จักพอหรือยังถ้าเราพอแล้วเรามีแล้ว เรามาอยู่แบบนี้มันก็จะมีความสุขมาตามมาด้านนี้เลยครับอันนี้กำลังขึ้นเสาใหม่ครับอันนี้จะทำเป็นคอกเป็ดยาวไป ปลูกอ้อยด้านหน้าครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้จะทำร่องน้ำแล้วก็เอาน้ำลงเพื่อที่จะให้อ้อยมันได้น้ำนะฮะคืออ้อยงามมากครับที่นี่อ้อยงามมากเพราะว่าถ้าสมมตินะครับถ้าสมมติว่าอ้อยมันเริ่มสูงขึ้นใช่ไหมฮะเราก็จะให้คนงานเราอะครับมาเอาใบออก เอาใบออกแบบนี้นะฮะเอาออกแบบนี้นะฮะ นะฮะเราก็จะให้คนงานเรามาเอาใบออกนะฮะ ตรงนี้มันก็จะออกเห็นไหมฮะเราก็จะเลาะเพราะว่าทำให้ทำไมทำไมถึงต้องเอาออก ปล้องมันจะได้ยาวขึ้นครับนะฮะปล้องมันจะได้ยาวขึ้นเราก็จะให้คนงานเรามาดึงออกนะครับอ่า นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปักควายนะครับปักควายก็คือเวลาเวลาเขากินเสร็จเขาก็จะมานอนตรงนี้ นะฮะมานอนตรงนี้ลองมองไปด้านนี้ครับลองมองมาด้านนี้คือแบบจะเห็นฟาร์มวัวฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ควายเผือกคืออยากให้ทุกคนลอง ลองปรับเปลี่ยนตัวเองดูครับว่าจากที่เราเคยอยู่เมืองหลวงอยู่ในเมืองนะครับแล้วลองมาใช้ชีวิตแบบต่างจังหวัดแบบนี้มันมีความสุขนะฮะ ถึงมันจะได้น้อย แต่มันก็มีความสุขตอนนี้เป็นอีกบ่อปลาบ่อหนึ่งนะฮะ บ่อนี้ไม่ค่อยได้ให้อาหารมันเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมันอยู่ข้างหลังสุดไม่ค่อยได้มา ปล่อยปลาตั้งแต่ตอนที่ฝนมาใหม่ๆครับปีนี้เพิ่งปล่อยเพราะว่าบ่อนี้เพิ่งขุด ถ้ามองไปอย่างนี้ครับจำได้ไหมครับบ่อนี้ตอนนั้น music เอ็ม วี ของหม่อมถนัดแดกครับเพลงจุดจบสายเปเนี่ยถ่ายกันอยู่ข้างล่างเนี่ยตรงบ่อน้ำเนี่ย ตอนนั้นมันก็น้ำแห้งไม่มีน้ำพอน้ำฝนมาปุ๊บ น้ำมันเข้าลุงนี่ก็เลยเอาปลามาลง ด้านข้างนะฮะอันนี้จะเป็นรั้วฟาร์มเราครับด้านรั้วเนี่ยนะฮะเราก็จะปลูกมันสำปะหลังปลูกกล้วยนะฮะกล้วยไอ้นี่ฮะกล้วยน้ำว้าครับเป็นกล้วยน้ำว้า ด้านนี้ก็จะเป็นกอไผ่ครับเพิ่งปลูกเมื่อหน้าฝนนี้เองนะฮะก็เลยเอามาลงนี่ก็เกิดบ้างไม่เกิดบ้างครับแต่ก็นี่ฮะกำลังออกหน่อเต็มเลยแทงหน่อขึ้นมาเต็มเลยครับดูนะฮะนี่ดู นะฮะ แทงหน่อขึ้นมาเต็มเลย เห็นไหมฮะเพิ่งจะปลูกเองครับเนี่ยนี่ก็ขึ้นมาสองหน่อครับนี่ดูครับ อันนี้เพิ่งปลูกเห็นไหมฮะ เพิ่งปลูกนี่แทงขึ้นมาสองหน่อแล้ว นะฮะ อันนี้คือความตั้งใจของลุงนี่คือแบบจะทำให้มันเป็นป่าไผ่แล้วก็ด้านนี้ก็จะทำเป็นร่องน้ำ นั่งเอาแค่นั่งบนน้ำแล้วก็อ่านหนังสือโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กมานั่งพักผ่อนกัน ฟรี อันนี้ต้นกระท้อนนะครับฝรั่งนะครับแล้วก็กล้วยที่รอบนอกคือกล้วยนะครับ กล้วยยาวไปเลยนะฮะหลายๆผักนะครับหลายๆพืชหลายชนิดมากเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ใครอยากมาเที่ยวฟาร์มลุงโทนี่นะฮะคาดว่าหน้าหนาวนี้ถ้าโควิดหมดนะได้เห็นอะไรใหม่ๆแปลกใหม่นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะฮะอย่าลืมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ลุงด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะลุงโทนี่ฟาร์มครับนี่ดูนะฮะ บรรยากาศรอบนอกเลยครับทั้งหมดเลยเวิร์กนี้เลยนะครับเวิร์กนี้ นี่คือลุงโทนี่ฟาร์มตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สำหรับวันนี้ลุงโทนี่ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ